สวัสดีครับผมพบกับหนุ่มบ้านดงอีกแล้วนะครับ มื้อนี้พาเลาะมาแถวไอ้ บ้านดำผ้าคือเก่าครับ มื้อนี้ ในเมนูแซบตาสวดคือเก่าครับพี่น้อง รับมาพูด เตรียมไว้ละ เอาก็รบนี่จากอะไรที่นี่ ไก่อยู่นี่ ไก่อย่าง เอาพี่น้องมาดกขนไก่ซอยกัน นี่ยังนี่
ขี่ไก่
ฮะ แม่นบ่
ที่ตอนมักนาวตอนมักนาว
โอ้บ่ มาดกซอยเด้อพี่น้อง โอ้ยไฟไหม้ก็ โอ้ยจะหอนมืด
ห่อนี้ ไม่ไหม
โอ้ไก่แบบโจรตัวบักใหญ่หนึง เฮ็ดหยังกินเพิ่น
ต้มครับ
ต้มซื่อๆเนี่ย
ครับ
เมนูบ่เด็ดเลย ขั้นตอนการถอนขนอยู่ครับพี่น้อง โอ้ถอนง่ายจัง
หนามันร้อน ไม่ไหม แล้วมันเย็นถอนง่าย
ล้นจังหน่อยล้นล้นล้น ว้ายฮ้อน ต้มไก่นะพี่น้อง ที่นี่ วางใส่ โอ้ยต่อไปครับ ไก่ลงหม้อ โอ้ไก่ตัวเดียวนะครับ หลายหนึ่ง คุณนะ มีหอดไข่ เอาน้ำมันอยู่บนนี่ เออ กินน้ำกันเสียบๆเด้อพี่น้อง ฮะทีนี้ ยัง
ถึง
ทีมลงสิเหรอ
น่าแซ่บตัน
เกินมันครับ เอาอยู่บ่ใครนะ ต้มไก่ ต้มสุกแล้วพี่น้อง เออ กินน้ำกันเด้อครับ อุบลราชธานีครับผม ต้มไก่บ้านครับ นี่
ต้มไก่บ้านเดี๋ยวในซุ่ม
ในตัวในซุ่มมีหลายตัวครับคุณนะ <laughs> เฮ้ย หลายเนึงครับคุณ พูดทางคอกงัวมันก็มีแล่นอยู่พุ่น พูนก็มีอีกโอ้ หลายตัวอยู่ครับ อยากกินตัวใดก็ซี่เอาซี่เอาว่าซั่นว่า อันนี้กันไป ตีแพ้มากก็สิจัดการคือกันละเบิ่งส่งแล้วก็ได้ตัวใดแพ้ โอ้ย ย่านคนบ่แล่น เลี้ยงไก่ตีเลยครับอยู่นี่ อันนี้ก็สิ แม่นผสมพันธุ์กันเนาะครับตัวนี้สองไอ้คู่นี้
แนวอยู่เหรอ
เออ นี่ก็กล้วยครับกล้วยก็มี จักหน่วยมันกันนะ เป็นจังได
มีเหล่าขายด้วย
โอ้เดี๋ยวตัดออกดอก นี่ครับ
ต้มสมุนไพร
ต้มไก่ ใส่ละส่วน
เปื่อยดีขนาดเว้ย
นี่เด้อิหยังตับมันบ่นี่
อืม
เอาแม่ตับมันเอาอยู่บ่ ฮะ
กินแล้วอันหนึ่งเพิ่งกินนะครับ
โอ้บ่
อันเคยกินไก่หัว อันนี้บ่ฮู้จัก
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บอยู่ เอาแค่นี้ก็ได้ครับเด้อเพิ่นสิเปิดเพลงเหรอ